สู่ปลาครับผม
ไปเด้อ
ผมก็ออกมาช่วงบ่ายครับผม ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วครับผม
เป็นส่งแบบ หลุดเนี่ย
ลงเข้าถังเด้อ ปลาดีๆงามเลย
ลูกคนมันจะ
ก็บรรยากาศดีครับแม่ครับ อยู่ทุ่งนาครับผม
เป็นยังไง ได้
สายหลุดออกว่ะ ตัวนี้ว่าแม่นโลอยู่ตี ได้มันเจียกต้มยำคืน
แต่ไม่อยู่
บ่เข้าบ่
บ่
พี่ไก่ก็บอกว่า เพลินนะคะ มีน้องหมา นะ เดือน แม่เดือนก็บอกว่า ใช่ค่ะพี่ไก่แม่เดือนบอกว่า จ้าลูก พี่ไก่ก็บอกว่า เงียบ ดีค่ะ นี่ครับผมไซส์ตัวปลาครับผม ก็ขนาดนี้ครับผม โอ้อากาศเย็นแล้วมื้อนี้
ก็เย็นจัง
ฮะ ดิ้นดิ้น เห็นบ่ตัวปลา นี่ครับผม ตัวปลาครับ จับได้บ่ ฮะ จับง่าย ไปว่าแม่น ของเว้นของจับมวน ขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณแม่เดือนครับผมที่ให้หัวใจกอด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 มาขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณแม่เดือนครับผมที่ให้ติ๊กเกอร์สู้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 ขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณแม่เดือนครับผม ที่ให้ลูกโลกโลกมาขอบพระคุณมากครับผม ขอบพระคุณแม่เดือนครับผมที่ให้ดอกไม้ดอกไม้มาขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณแม่เดือนครับผมที่ให้ สติ๊กเกอร์มาขอบคุณครับผมขอบคุณแม่เดือนครับผมที่ให้เหรียญทองมาขอบคุณครับผม ขอบพระคุณแม่เดือนครับผม ที่ให้หัวใจบวกบวกมาขอบคุณครับผมขอบคุณแม่เดือนครับผม ที่ให้สติ๊กเกอร์มาขอบคุณครับ